สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูคอนเทนต์ทางเลือกความสัมพันธ์ค่ะ คนที่จะดูคลิปนี้ได้ก็คือคนที่มีความรักที่ไม่ดี หรือว่าทางรักที่ต้องเลือก ถ้าคนที่มีความรักดีๆ ก็เลื่อนผ่านเลยไปนะคะเขา ถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องรักกันรักกันดีจะตบจะแต่งมีความหวานแหววเติมเต็มอะไรเงี้ย ก็เลื่อนผ่านเลยไปไปดูคลิปอื่น เพราะว่าคนที่ดูคลิปอาจารย์ส่วนใหญ่มาถามว่าทำไมบางคนก็มาถามว่าทำไมมีความรักที่มันไม่ดี อาจารย์ดูแต่เรื่องของความรักที่มันไม่ดี เพราะว่าความรักดีๆมันก็ไม่มีเรื่องให้ดูป่ะ <laughs> ถ้าความรักดีๆอยู่จะมาดูเรื่องจะมาดูดวงทำไมถูกไหมถ้าจะตบถ้าจะแต่งกันแล้วถ้ามีความรักกันดีๆก็ไม่มีใครมาดู ดวงหรอกถูกไหมอารมณ์นี้อ่ะ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ เรามาดูทางเลือกแห่งความสัมพันธ์ของคุณกันว่า เลือกจะไปต่อเลือกจะพอแค่นี้ดี ถ้าเลือกจะไปต่อแล้วจะเป็นยังไง ถ้าเลือกจะพอแค่นี้ชีวิตคุณจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนะจ๊ะมาลมเมถุนตุลกุม อ่ะมาดูกันสิทางเลือกแห่งความสัมพันธ์ ทางเลือกแห่งความสัมพันธ์ Knight of Cups ว้าวช่วงนี้มีคนเข้ามาโอ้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 มีคนเข้ามาชอบไหมอะช่วงนี้ลม อ่ะ Hermit ไหมก็ว่า ทำไมลมมีปัญหากับ Hermit เหรอ <laughs> ราศีกันน่ะราศีกันมาอีกแล้วนะอ่ะทางเลือกแห่งความสัมพันธ์ เลือกที่จะไปต่อหรือเลือกที่จะพอแค่นี้โอเค ในไพ่ของอาจารย์ที่อาจารย์เห็นนะ ถามว่าคุณเลือกที่จะมีความรักถูกต้องไหมคุณเลือกที่จะมีความรักค่ะคุณรักเขาข้างเดียวก็ได้คุณรักเขาไว้ในใจก็ได้คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะจากที่มองเลือกที่จะไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเลือกที่จะไปมีความสุขด้วยตัวคุณเองเลือกที่จะมั่นใจฉันก็มีดีอ่ะฉันก็มีของอ่ะฉันก็เป็นคนมีของไม่ใช่ว่าหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ไม่ใช่ว่าโปรไฟล์ไม่ดีเพราะฉะนั้นเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ที่ทำให้คุณไม่สุขมากกว่า อะไรก็ตามในความสัมพันธ์ที่คุณอยู่แล้วคุณมองว่ามองไม่เห็นถึงความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้และไม่ได้ให้ความสุขไม่ได้ชัดเจนไม่ได้แจ่มแจ้งไม่ได้ทำอะไรกับความสัมพันธ์ไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็เลือกที่จะเดินออกมาปล่อยให้โชคชะตามันไปกับสิ่ง ต่างๆ เหมือนคุณก็มองถึงโชคชะตานะถ้าโชคชะตานำพาให้ต้องมาเจอกับคนคนนี้แล้วมันไปกันไม่ได้มันเริ่มต้นใหม่ไม่ได้มันพัฒนาไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ work คุณก็พร้อมที่จะเดินออกมาคุณไม่ได้จมปักอยู่ตรงนั้นหรอกไม่ได้ฉันรักเธอฉันไม่มีเธอฉันตายแน่ฉันต้องมีเธอฉันต้องตื้อเธอฉันจะยอมเสียศักดิ์ศรีอยู่ตรงนี้เพราะเธอ ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่คุณลมคุณจะอาจจะมีความรู้สึกถึงความเสียใจไหมใช่เสียใจแต่ไม่แคร์ ไม่แคร์ค่ะคุณจะเสียใจเป็นบ้าเป็นหลังสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งให้อารมณ์คุณแบบ กลับมาคิดถึงตัวเองว่าตัวเองก็มีดีไง มันอาจจะเป็นความรู้สึกของความผูกพันความรู้สึกกับคนคนนี้มันมีเยอะมันอินใจมันรักเขาแต่ความรักไม่ได้อยู่เหนือกับ ความคิดของคุณค่ะคุณเป็นคนคิดได้คุณเป็นคนที่บางคนเป็นคนมีแสงด้วยออร่ากระจายเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์นักร้องนักดนตรีคือเป็นคนมีแสง ไปไหนไฟส่องหน้า และเป็นคนบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ชอบเป็นที่ปรึกษาผู้อื่นสั่งสอนผู้อื่นได้ก็ต้องสั่งสอนตัวเองได้เช่นเดียวกันคิดได้บอกคนอื่นได้แนะนำคนอื่นได้เราก็ต้องคิดได้คุณเป็นคนแบบนั้น ก็มั่นใจในตัวเองแล้วก็เราเป็นคนแบบคนเข้าหาเยอะอยู่นะลม คุณเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะมากเรามีเสน่ห์ในตัวเราเองเราก็ เป็นคนมีของของดีเพียบแต่เราจะใช้ของเราหรือไม่เท่านั้นแหละนะจ๊ะ ก็มั่นอกมั่นใจจากที่เห็นทางเลือกทางความสัมพันธ์คุณเลือกที่จะไม่ไปต่อค่ะ คุณเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นมา ถามว่ายังรักไหมก็ยังรักรู้สึกผูกพันไหมก็มีบ้างมีบ้าง แต่มันไม่มีมันอาจจะไม่ได้มีบทบาท อิทธิพลกับชีวิตของคุณมากขนาดนั้นรักก็รักแต่เลิกก็ได้เหมือนไม่จมปักอยู่กับอะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตคุณมันดิ่งดาวอ่ะเพราะลมไม่ชอบลมเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันอยู่กับความรู้สึกที่มันกดดันอ่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกดดันคุณไม่มีความสุขคุณมีแต่ความทุกข์เมื่อไหร่ จะเสียใจเป็นบ้าเป็นหลังจะเป็นจะตายอยู่สักพักหนึ่งแล้วคุณก็จะลุกขึ้นมาแล้วเดินไปข้างหน้า จากที่มองเห็นคุณเลือกที่จะเดินไม่ไปต่อค่ะ ไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นี้หรือในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็มองเห็นความสัมพันธ์ที่มัน ไม่ได้มีความชัดเจนด้วยล่ะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความลับด้วย เหมือนบางทีเราก็คิดว่าหน้าตาเราก็ดีนะสังคมเราก็ดีหน้าตาเราก็ดีชีวิตเราก็ได้ดีทำไมเราต้องไปเป็น คนในความลับของคนอื่นล่ะ เราก็มีศักดิ์ศรีของเราเราก็มีชีวิตของเราเหมือนกันอารมณ์นี้ ไม่ไปต่อแล้วชีวิตคุณเป็นไงล่ะ ไม่ไปต่อแล้วชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง ชีวิตคุณน่ะเป็นคนที่ต่อสู้ ต่อสู้และดิ้นรนเป็นคนรักครอบครัวสิ่งที่คุณทำอยู่ทั้งหมดนี้คือครอบครัวค่ะ บางคนมีพี่มีน้องบางคนเป็น single mom single dad โอ้ย ชีวิตดี ดี <laughs> หลังจากเลิกกับคนนั้นมาชีวิตคุณดีดีเชื่อไหมมีไพ่ของ The Sun น่ะมันมี10ไม้เท้าก็จริงไพ่คุณขึ้นมา10ไม้เท้า10ถ้วย10เหรียญ ขาดอีก10ขาด10ดาบดีแล้วที่10ดาบไม่มา ชีวิตคุณน่ะเหมือนคุณโฟกัสครอบครัวค่ะเป็นคนรักพี่รักน้องรักพ่อรักแม่รักครอบครัวคุณอาจจะเอาพลังทั้งหมดที่มีเอาชีวิตของคุณทั้งหมดที่มีมาทำงานบางคนมีคนเป็นคนมีชื่อเสียงมากเลยนะคุณกำลังมุ่งมั่นกับความสำเร็จในเรื่องของการทำงานมีความมุ่งมั่นมีความมานะมีความพยายาม มองไปถึงคนรอบข้าง คนรอบข้างที่อยู่รายล้อมคนรอบข้างของคุณไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคุณคุณอยากให้พวกเขามีความสุขมีเงินมีทองมีความสุข คุณเลือกชีวิตคุณดีจริงๆนะครอบครัวคุณมีความสุขดีบุตรหลานบริวารจะมีข่าวดีมีงานแต่งมีสมาชิกใหม่มีลูกแมวตัวใหม่ลูกหมาตัวใหม่มีลูกเต้ามีหลานคนใหม่มีงานเลี้ยงรับปริญญามีการทานอาหารร่วมกันวางแผนชีวิตร่วมกันปรึกษาหารือกัน แต่มันมีความเหนื่อยใช่มันมีความเหนื่อยค่ะความเหนื่อยมันมีทุกคนทำงานต้องเหนื่อยค่ะ Strength มาบอกว่าคุณอดทนมาก กับสิ่งที่คุณพยายามมาเมื่อในอดีต Strength คือความอดทนความมานะความพยายามคนที่เก่ง Strength เนี่ยเอาอยู่แม้กระทั่งสิงโตอ่ะ เป็นคนที่สามารถบุกบั่นฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรคเรื่องหัวใจแค่นี้มันทำให้คุณเสียศูนย์ไปบ้างก็จริงแต่ว่ามันไม่ทำให้ชีวิตทั้งหมดของคุณเสียเป๋ไปหรอก เพราะคุณเป็นคนมีความคิด Strength เป็นคนฉลาดมากรู้จักปรับตัวเขาไม่รักก็ไม่รอเขาไม่รักก็ไม่เอาเขาไม่รักก็ไปหาใหม่หน้าตาก็ดีชีวิตก็ดีทำไมต้องมานั่งรอทำไมไม่ได้ดิ้น ชีวิตฉันไม่ได้สิ้นไรไม่ตอกขนาดนั้น <laughs> คุณควบคุมจิตใจควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกเก่ง แม้ถึงคุณจะเจ็บ เจ็บไหมเจ็บสิเจ็บแต่คุณไม่อยากเจ็บไปเรื่อยๆอ่ะในความคิดของคุณคือการเจ็บกับจบ กับการที่เราไปเจ็บครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่ในความสัมพันธ์1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปีคุณจะอยู่ในวังวนแบบนั้นไม่นานและคุณจะสามารถเดินเข้มแข็งมากพออยู่ระยะทำใจเข้มแข็งแล้วเดินไป ข้างหน้าไปกับชีวิตของคุณ ชีวิตคุณดีนะเลิกแล้วชีวิตคุณดีดีมี The Sun ด้วยอ่ะ รู้งี้เลิกตั้งนานแล้ว <laughs> มุ่งพอมันไม่มีคนรักไงไม่มีคนรักพอถ้ามีคนรักแล้วชีวิตมันโอเคมัน drop มันเสียใจมันสูญเสียมันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราทำอะไรไม่ได้ไงแต่พอคุณตัดใจได้เนี่ย สิ่งที่คุณมุ่งเน้นคืออาชีพการงานความสำเร็จ ความสุขของคุณคืออย่างที่บอกครอบครัวอยากให้ทุกคนมีความสุขกินอยู่แบบสบายยอมหนักทำงานหนักทำงานเหนื่อยทำอะไรก็ตามเพื่อครอบครัวคุณทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีความสุขกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่กับเพื่อนกับญาติ นั่นคือความสุขที่ถ่องแท้ของคุณเลยนะจริงๆคุณก็อยากมีแหละแฟนอยากมีคนรักอะไรอยากมีใครก็อยากมีใครๆก็อยากมีใครก็อยากได้แต่ในเมื่อได้มาแล้วมันไม่ได้เติมเต็มความสุขอะเดมีแต่มาตอกย้ำความทุกข์ เราต้องอยู่กับความในใจเรายุ่งอยู่กับความทุกข์กับการที่เรารักใครสักคนแล้วเขาก็ไม่ได้รักเราไหมหรือเขารักเราแต่ก็ไม่ได้เคยพยายามทำอะไรเพื่อเราหรือรักเราน้อยหรือว่ารักเราแบบคุยกันลับๆอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณตระหนักได้เติบโตเรียนรู้เติบโตขึ้น แล้วก็ ถึงบางครั้งในใจของคุณน่ะก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะกับคนนั้นน่ะ ก็ยังคิดถึงอยู่นะ แต่รู้แล้วมองออกแล้วจริงๆมองออกตั้งแต่แรกแล้วว่าเราสองคนคงจะอยู่ในอาการของการกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงคุณก็เลือกที่จะตัดใจเถอะเหมือนตอนนั้นคุณก็อาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะแต่ว่าเราก็อาจจะอยากได้แบบก็อยากหาคนกินข้าวด้วยอยากหาที่ปรึกษาเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก็ไม่ได้อยากได้อะไรจากเขาแต่แค่อยากได้แค่นั้นยังไม่ได้เลย ยังอยู่ในอารมณ์ของการที่เขาไม่ได้รับนะไอ้สิ่งนั้นน่ะ สิ่งที่คุณอยากได้เขาอาจจะอยากได้กับคุณบ้างก็ได้ คุณก็ไม่ได้รับสิ่งนั้นเอามาแล้วเจ็บด้วยเสียใจด้วยทุกข์ด้วยเครียดด้วยแล้วจะเอามาทำไม อารมณ์ของคุณคือแบบ ตื่นรู้คือรู้ตั้งนานแล้ว แต่คิดได้มากขึ้น คุณคิดว่าคุณก้าวข้ามผ่านเวลาแห่งความเจ็บปวดหรือผ่านช่วงเวลาแห่งความทุกข์กายทุกข์ใจนั้นมาได้แล้วล่ะ คุณมีความสุขมากนะ10ถ้วย The Sun 10เหรียญ10ไม้เท้าจะเหนื่อยหน่อยก็จริงมันเหนื่อยนะกับงานที่ทำอ่ะงานที่ทำมีปัญหาด้วยนะเหนื่อยหนัก แต่คุณก็สู้สู้เพียงลำพังนี่แหละฉันเป็นนักต่อสู้ค่ะ Strength คือการต่อสู้การพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเป็นนักต่อสู้และทำอย่างชาญฉลาดด้วยมี infinity อยู่บนหัวด้วย เพราะฉะนั้นสู้อย่างฉลาดไม่ใช่สู้แล้วรู้ว่าตายก็สู้คุณจะเลือกที่จะอยู่ตรงไหนเลือกที่จะปรับความรู้สึกปรับใจตัวเองเลือกที่จะมีความสุขณสิ่งที่คุณทำให้คุณมีความสุขเหมือนเลือกจุดยืนน่ะ บางคนมีค่ามากนะคะแต่เลือกยืนในจุดที่ผิด บางทีการที่เรามีค่าเราก็ต้องไปเลือกยืนกับคนที่เขาเห็นคุณค่าเราด้วยอย่าไปยืนที่ผิด สวยมากเลยไปยืนอยู่ในป่าจะเจอไหมแฟนไม่เจอสวยมากเลยก็ต้องไปออกไปข้างนอกใช่ไหมออกไปข้างนอกไปวัดไปเที่ยวไปช้อปปิ้งไปไหนเพื่อให้โลกเห็นว่าฉันสวย ฉันสวยนะจะได้มีคนมาจีบถ้าสวยแล้วไปยืนอยู่ในป่าเนี่ยก็มีแต่ อะไรอะเสือสิงห์กระทิงแรดช้าง <laughs> ยืนให้ถูกที่สวยแล้วยืนให้ถูกที่เก่งแล้วยืนให้ถูกที่ยืนให้ถูกจุดยืนในจุดที่คุณคิดว่ามันสบายสำหรับคุณน่ะอยู่ตรงไหนแล้วสบายใจอยู่ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วเกิดความไม่สบายใจเกิดความกดดันมีแต่ความทุกข์มีแต่ความหม่นหมองใจจะไปยืนเพื่ออะไรนี่ไง mindset ของคนเขาเรียกว่ายืนให้ถูกจุด โอเคไหมก็ชีวิตดีนะจบแล้วมันก็ดีนะ และถ้าตอนนั้นคุณเลือกที่จะไปต่อจะเป็นไงไหนดูสิถ้าตอนนั้นถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อ อ้อนวอนขอร้องถ้าเลือกที่จะไปต่อต้องทำใจเจ็บสามดาบ รักเขาอาจารย์หนูรักเขาเขารักเราเปล่าล่ะ ถ้าตอนนั้นคุณเลือกที่จะไปต่อชีวิตคุณตอนนั้นคงอยู่ในความหงุดหงิดความเสียใจความเศร้าใจแล้ววิ่งตามค่ะเหมือนคุณวิ่งตามวิ่งไขว่คว้าอะไรสักอย่างซึ่งมันไม่ได้มีอยู่จริง นะจ๊ะมันไม่ได้มีผลประโยชน์กับตัวคุณเลยแต่คุณกลับให้ประโยชน์กับตัวเขามากกว่าเขาอาจจะชอบคุณเพราะว่าคุณมีประโยชน์กับเขาคุณมีประโยชน์อะไรกับเขาเซ็กความต้องการเงินการเปย์การใส่ใจแต่เขาให้คุณหรือเปล่าถ้าไปต่อก็ทำ balance บอกต้องทำใจค่ะ ต้องทำใจให้ได้ กับความสัมพันธ์ที่คุณวิ่งตามหรือไปขอโอกาส กับใครสักคนมันเหมือนพอเราไปขอโอกาสไปขอคืนดีมันเหมือนเราไร้ค่าไหม มันเหมือนเราไม่มีค่ามันเหมือนเขาไม่เห็นหัวเราเลยอะ เลือกที่จะยืนที่ถูกจุดถูกแล้วนะจ๊ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น กุม กัน น้ำกรกฎเป็นพิจิกดินพฤษภกันมังกรค่ะธนูโอเคไหมอ่ะขอให้โชคดีกับความรักความสัมพันธ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้แก่อาจารย์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ